เปิด lucky block ไปออกเธอมาไอ้เหี้ยใครถึงข้างล่างก่อนชนะเว้ยใครถึงข้างล่างก่อนไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ฮะ เฮ้ย ได้กล่อง
ชิบหายแล้ว
กล่องไม่มีอะไรครับกล่องไม่มีอะไรครับ
กูตายกูตายกูตาย 3 1
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ได้แล้ววะได้แล้ววะได้อะไรบ้างวะนะอุ้ยกูได้บล็อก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 บล็อกสวยอยู่บล็อกดีอยู่
คิปเปอร์อะมาไงก็ไม่รู้ เอ้าไอ้เหี้ยของตกเหี้ยไม่ตกแล้วเอาสรุปมันตกหรือไม่ตกเนี่ยเอา
ใช่เหรอ <laughs> อุ้ยได้อะไรวะเนี่ยได้สมุด enchant เดี๋ยวมากูยาวๆเลยอุ้ยได้
แล้วกูจะขุดบล็อกทองไงอะ
น้ำยากูได้น้ำยาบางทองไงก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเนาะแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกันเนาะ unlucky นี่พี่นัทผมมีของให้พี่
ไม่เอากูตกรัวๆเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยควาย กูมีของให้พี่กูมีของให้อ่ะนี่อ่ะ อ้าวไม่ถึงชึบ ไอ้เหี้ยควาย
ตาย
อ้าวไอ้เหี้ยได้บล็อก emerald ได้บล็อก
อะไรอ่ะ
emerald เดี๋ยวอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนนะอย่างเงี้ยโดนนะ
อุ้ย
โดนนะอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหจังวะเดี๋ยวผมมีของให้พี่ผมนะผมมีของให้
ตายไงแค่นั้นแหละ
Thunder Express มาส่งของเลยจ้า
อุ้ย
Thunder Express Thunder Express Thunder Express กูปั๊มปั๊มรัวๆปุ๊บปั๊บที่เอ้ยปั๊บเอ้ย
เหี้ย พิษ แม่งเลย เฮ้ย
ปั๊บเอ้ยนี่โดนกูโดนกูไงโดนกูไงวิลเลเจอร์
เฮ้ย อุ้ย ไม่มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยครับ
ใช่เหรอเชี่ยแล้ว กูโชคดีที่ได้ที่ขุดมานะเนี่ยขุดรัวๆอะไรกูขุดรัวๆเลย
อุ้ย
ชึบโอ้ย
เหี้ยผักกู
รัวๆชิบหายแล้วอุ้ยสวยทันรัวๆรัวๆนะอย่างนี้ผมรัวๆนะพี่
อุ้ย
รัวๆนะเว้ยรัวๆนะเว้ยรัวๆนะเว้ยอุ้ยได้รองเท้าเพชรมาสวยดิ
รัว รัว เฮ้ยแต่มันก็ตกกูต้องรอดีเลยเนี่ยโอ้
เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว เอาบล็อกเหล็กรัวๆเอาบล็อกเหล็กรัวๆแค่นั้นแหละบอกเลยอุ้ยได้ของดีเต็มเลยว่ะชิบหายแล้ว
อุ้ยตายกัด
ก็ตายกัดเหรอชิบหายแล้วอยู่ใน obsidian ชิบหายแล้วกูจะตายอีกไม่ช้าอุ้ยไอ้เหี้ยโอเคกูจะถึงข้างล่างแล้วนะเว้ยพี่กูจะถึงข้างล่างแล้วนะเว้ยพี่
อะไรอ่ะ
วึบวึบวึบได้อะไรเนี่ยอุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ขวาร้ายซ้ายดี
เชี่ยแล้ว ยาวๆอุ้ยกูได้
เหี้ย
notch apple มาว่ะได้ notch apple ว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะที่ได้เต็มพื้นหมดเลยของดีของดีของดีเอาของดีก่อน
มองไม่เห็นเลยนะครับ
กูถึงข้างล่างแล้วนะกูถึงข้างล่างแล้วนะอ้าว
โดนมืดอะ โดนมืดอะ
ชิบหายละกูตายขออนุญาตขุดเพชรตรงนี้เลยแล้วกันนะอู้ของมันเต็มข้างล่างหมดเลยว่ะเดี๋ยวเรารอพี่รัฐลงมาถึงข้างล่างก่อนแล้วกันนะคนดูนะ <laughs> แล้วมาเถิดเธออะกูบอกเลยกันละ
เหี้ยเลย ถึงแล้ว
ขุดลงมาอะไรกันแล้ว <laughs> ควาย
โพ่งเถอะครับ
ไอ้ควายอุ้ยเอาเฮียเอาโดนกูดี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 เรียบร้อยมาไอ้เฮียมาสู้กันอุ้ยชิบหายแล้วชุดแม่งโหดกว่ากูชุดแม่งโหดกว่ากูชุดแม่งโหดกว่ากูมาดิมาดิเรียบร้อยไอ้เฮียโดนกูโดนก
นี่ไงนี่ไง นี่ไง โพ่งเถอะ ไอ้เหี้ย
ู